ยังมีเด็กอีกมากมาย ที่เมื่อเรียนจบการศึกษาภาคบังคับแล้ว ไม่ได้ไปต่อ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเหล่านี้ ต้องก้าวเข้าสู่ทางที่ผิดไม่ว่าจะเป็นด้านยาเสพติด การกระทำผิดกฎหมายต่างๆ ด้วยเหตุนี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานโดยบูรณาการร่วมกับอีกหลายหน่วยงาน เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงานในฐานะหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ซึ่งมีภารกิจที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาฝีมือแรงงานให้แก่กำลังแรงงานและผู้ประกอบกิจการ เพื่อให้มีฝีมือได้มาตรฐานในระดับสากล รวมถึงมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ จึงได้จัดทำโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับและมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี โดยดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน มุ่งเน้นสร้างโอกาสในการเข้าสู่ตลาดแรงงาน สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ มีงานทำในระบบการจ้างงาน และการประกอบอาชีพอิสระ โดยมีหลักสูตรมากมายหลากหลายสาขาอาชีพ เน้นหลักสูตรที่มีความต้องการสูง เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานฝีมือ เช่น หนึ่ง หลักสูตรช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ สอง หลักสูตรช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก สาม หลักสูตรช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคาร สี่ หลักสูตรช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ห้า หลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย หก หลักสูตรช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม เจ็ด หลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์ แปด หลักสูตรช่างสีรถยนต์ และ เก้า หลักสูตรช่างแต่งผมบุรุษระดับต้น กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน สามารถผลิตแรงงานจากการฝึกอบรม ภายใต้โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ หลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานมีฝีมือ มีรายได้ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งพันสามร้อย คนจากทั่วประเทศ
ผมไม่ได้เรียนต่อครับผมก็เลย สนใจอยากจะมาทำมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเครื่องกัดเครื่องกลึงครับ อาจารย์ก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ระยะเวลาฝึก สอง เดือนครับ แล้วก็ ออกไปฝึกสถานประกอบการ หนึ่ง เดือนครับผม
สอนตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงแบบ ทั้งที่สุดที่มีครับจบม สาม แล้วไม่มีโอกาสได้เรียนต่อก็ให้เข้ามา สมัครกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ เพราะว่า มันสามารถต่อยอดได้เยอะด้วยครับ
อยากมีอาชีพติดตัวครับ
ครูสอนตั้งแต่พื้นฐานสอนความปลอดภัยในการทำงาน
ส่วนน้องๆมาเรียนนะครับด้วยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือคนที่ยัง หาที่เรียนต่อไม่ได้จบม สาม ที่พักฟรีครับ แล้วก็ อาหารฟรีครับ แล้วก็ มีความรู้แล้วก็อีได้มาเป็นพนักงานมีงานเฮ็ดคือผมนะครับ
อยากให้มาฝึกอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ จะได้มีวิชาติดตัวแล้วก็สร้างอนาคตให้กับตัวเองได้เหมือนผมนะครับ
อาจารย์สอนพื้นฐานค่ะ เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ การเก็บรักษา การดูแล
เมื่อมาเรียนหนูก็ได้หลายอย่างนะคะ หนูจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และจะอนาคตหนูจะไปเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ
หนูก็จะนำความรู้พวกนี้ไปประกอบอาชีพ
ใครที่ไม่มีพื้นฐานอาจารย์อาจารย์จะสอนตั้งแต่ศูนย์เมื่อก่อนก็มีความรู้นิดหน่อยๆอุปกรณ์บางตัวผมก็ไม่เคยรู้จักมารู้จักกับอาจารย์ครับ
ขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ทำให้ผมได้มีความรู้และได้นำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพ
จุดเริ่มต้นของการพัฒนาแรงงานของประเทศ โดยเยาวชนเหล่านี้ได้มีโอกาสที่จะทำให้ความเป็นอยู่ ครอบครัว รวมถึงการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และก้าวเข้าสู่การเป็นแรงงานอาชีพที่มีประสิทธิภาพกับการติดตาม ผลักดัน พัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน และจุดเล็กๆเหล่านี้จะรวมกันเป็นแสงที่ส่องสว่าง พัฒนาและเจิดจ้าสู่การเป็นแรงงานคุณภาพที่สำคัญให้กับการขับเคลื่อนด้านแรงงานของประเทศอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป พัฒนาแรงงานให้มีความสามารถ พัฒนาชาติด้วยแรงงานฝีมือ